พบกับน้องทรัพย์มงคลยามสายอีกแล้วนะคะ วันนี้ แดดร้อนอบอ้าว แดดออกจ้าจ้าเลยวันนี้ เอาน้องทรัพย์มงคลมาผูกไว้ข้างใน เพราะข้างนอกแดดร้อนจัด <coughs> เลยเอาน้องมาผูกไว้ วันนี้คุณตาไม่อยู่ คุณตาไปหางานทำให้คุณยายเป็นคนดูน้องทรัพย์มงคล น้องก็ยืนแหว่งไปแหว่งมา ไม่มีหญ้าจะกินก็เลยยืนแหว่งไปแหว่งมา ยายยังไม่ได้โยนหญ้าให้น้อง เสียงกาเหว่าก็ร้อง ขอแล้วน้องจะขอหญ้าแล้วน้องทรัพย์มงคล เดี๋ยวก่อนทรัพย์มงคล เดี๋ยวยายให้นะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวยายจะเอาให้ย่า ในป่ายุงก็เยอะ เพราะแดดก็ไม่ผูกน้องไว้ข้างนอกไม่ได้ก็เลยเอา ข้างใน เออ แดดร้อนจังเลย มงคลสวัสดีทุกๆคนก่อนเร็วตอนสายสวัสดีทุกๆคนก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว ทุกๆคนเร็วผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเร็ว ขี้โกงนะ สวยๆสิ สวยๆสวยๆก่อนกินหญ้าไหมอย่าขี้โกงนะ ไม่ได้ให้หญ้าชอบขี้โกงเลยนะ สวยๆ สวยสวย สวยครับอีกครั้งครับ ถ้าไม่เห็นหญ้าถือในมือนะ ขี้โกงเลยนะ เราน่ะ เสียงกาเหว่าก็ร้อง ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ อืม กินสับปะรดแล้ววันนี้ เมื่อวานได้กิน ก้านมะพร้าววันนี้กินสับปะรด คริบ คริบ ปัดยุงแล้วน่ะ ยุงกัดแล้ว นกกระจิบนกกระจาบก็ร้องเต็มไปหมดเลย มาเสียงฟังเสียงกาเหว่าร้องต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ขอบคุณมากค่ะ ตอนเย็นมาพบกับน้องใหม่นะคะ ขอบคุณมาก ค่ะ อ่าหวัดดีสวยๆอีกครั้งเร็ว เร็ว เร็วสวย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 ๆลงด้วยลงด้วย สวย อ่ะอีกทีอีกทีสิสวยโอ้ยเสียงจะแหบแล้วหลายครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะคะช่องทรัพย์มงคลครับตาอวยทรัพย์มงคล